คุณหมอคะหนูไปฉีด fat มา แก้มข้างละ สิบซีซีเหนียง สิบซีซีกังวลมากค่ะ คือกลัวมันยุบเยอะ อ๋อ หนูไม่ต้องกลัวมันยุบเยอะค่ะ พอมันยุบแล้วหนูจะยังรู้สึกว่าทำไมมันไม่ยุบเลยมากกว่าค่ะ อันนี้คือสิ่งที่หนูต้องกลัว หนูไม่ต้องกลัวมันยุบเยอะค่ะ หนูกลัวว่าทำไมมันไม่ยุบดีกว่า เพราะฉีด fat มันเห็นผลค่อนข้างน้อยค่ะ ไม่ว่าจะของอะไรใช่ไหมคะหมอ ขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยค่ะ ถ้าหนูฉีด ยี่สิบซีซีก็คือ สอง ขวดเนาะ ถ้าฉีดเมโสแฟตคุณภาพดี มันจะลงได้เยอะ มันจะมีตัวยาที่ได้รับการรองรับว่าสามารถใช้ลดไขมันได้จริง กับตัวยาที่มโนขึ้นมาว่าใช้ลดไขมันได้ ตัวยาที่มโนขึ้นมาก็อย่างเช่น สารสกัดจากพืช สารสกัดจากธรรมชาติ สารสกัดจากอะไรก็ไม่รู้นะคะ พวกนี้มันจะเป็นกลุ่ม บอกไม่ถูกอะ่ะ มันเป็นกลุ่มมโนแล้วกันอะเป็นกลุ่มมโนว่าคิดว่าฉีดเข้าไปจะได้ผลเรื่องของการลดไขมัน เพราะฉะนั้นถ้าหนูไปฉีดเมโสแฟตกลุ่มนี้มาโปรดจงรู้เอาไว้ว่าหนูไม่ต้องกลัวหน้ายุบเยอะจนแก้มตอบค่ะ สิ่งที่หนูต้องกลัวก็คือฉีดไปทำไมไม่เห็นผลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกสารสกัดที่เขามีการรับรองว่าสามารถใช้ฆ่าเซลล์ไขมันได้จริง ลดเซลล์ไขมันในร่างกายได้จริง จะเป็นตัวยาที่ชื่อว่า deoxycholic acid ค่ะ ก็จะมีตอนนี้ในไทยหมอไม่แน่ใจว่ามีประมาณน่าจะมีประมาณสัก สองถึงสาม ยี่ห้อนะคะ หมอจะใช้เป็นยี่ห้อ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ deoxycholic acid หมอ